ได้ยินเปล่า แป๊บนึงผมไม่ได้ยินพี่ว่ะแป๊บนึงนะ
ได้ยินได้ยิน ไม่ได้ยินเหรอ
เดี๋ยวโทรกลับได้ปะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์เดี๋ยวโทรกลับ อยู่
ดีครับ ดีครับดี อยู่โรงพยาบาลก็ดีครับผมตอนนี้ก็นอนอยู่นะทุกคน หน้าโทรมเลยครับ
เป็นไงเป็นไง
แต่ว่ายังหลอก
สบายดีเปล่า
ก็เฮ้ยเสาร์เมื่อเมื่อวันเสาร์คือหนักมาก
ทำไมอ่ะ
บอกเลยว่าหนักมากคือมันแบบ มันท้องมันมันมันอ้วกแบบทั้งวันอ่ะเออ คือหายจากโซเชียลไปเลยเพราะว่าอ้วกทั้งวันนะครับ
แล้วตอนนี้คือดีขึ้นแล้วใช่ปะ
ตอนนี้มันมันแบบ มันเพลียๆใช่เอ้ยโอ้โหดัดผมมาไม่เห็นหน้าเห็นตาสักพักหนึ่งโห
อ๋อ แต่
หล่อเลยอ่ะ
รอรอพี่ออกจากโรงพยาบาลก่อนรอพี่ออกจากโรงพยาบาลก่อน
เอ อ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าจะออกได้แล้วใช่ปะ
เดี๋ยวต้องนัดเจอ ออกได้แหละสักพักหนึ่งได้เขาได้เขาคุณจะมาเยี่ยมแต่ว่าคุณไม่ว่างนี่ใช่ไหม
อ่า เอาก็เมื่อเช้าเขียนไปแล้วว่าแบบเอ้ย <laughs> ก็
เออมันก็ต้องแบบ
ไม่ใช่คือเมื่อเช้าอ่ะเขียนไปถามว่าเออวันวันนี้ว่างเปล่าแบบเออเข้าไปเยี่ยมได้เปล่าแต่ว่ามันต้องตรวจโควิดใช่ปะถ้าจะเข้าไปอ่ะ
ใช่ต้องตรวจโควิดใช่
<laughs> ก็เลยเข้าไม่ได้
ใช่ใช่
<laughs> ได้พี่
สำหรับ
งั้นเดี๋ยวไว้เจอกัน
นะ ได้ได้ได้ไว้เจอกันเนาะเดี๋ยว
ได้บ๊ายบาย Happy Valentine's Day ครับ
ติดต่อ Love you นะจ๊ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เออ
อ่ะก็ตามนั้นแหละก็วันนี้นะครับใครที่เอ่อ วันนี้เป็นเออวันนี้เป็นวันพิเศษเนาะใครที่อยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรเนาะออกไปหาเพื่อนออกไปหาพ่อแม่นะครับอยู่กับใช้เวลากับคนที่เรารักนะครับงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันนะบ๊ายบาย end stream นะครับ